สวัสดีพี่น้องเช้านี้นะครับก็มาเฮ็ดงานที่เก่าเนาะพี่น้อง <coughs> แต่มีเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับ เครื่องกำลังทำงานนะครับเนาะน้ำมันบกแล้วก็เลยเปิดเครื่องลั่นน้ำ เช้านี้ก็มาเฮ็ดน้ำส่งลูกค้าคือเก่าพี่น้องเพราะว่า เฮ็ดน้ำบ่ทันอยู่แล้วนะครับผู้เฒ่าเฮ็ด <laughs> บ่ว่องบ่ไวคือเด็กน้อยนะครับ เฮ็ดน้ำได้มื้อละ300กว่าโหลพี่น้องสองคน บ่พอส่งครับ ตี 3ของทุกมื้อครับทุกเช้านะครับมาเฮ็ดงาน เฮ็ดอยู่เบิดมื้อนะครับ คนจีนนะครับเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าเฒ่าว่าหนุ่มเนาะแต่เฮ็ดได้เขาเฮ็ดอยู่ตลอดนะครับนะคนจีนนะครับเนาะ คนไทยเราส่วนมาก60นี่บ่อยากเฮ็ดแล้วนะครับนะ เพราะว่าคนไทยเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับมันได้เฮ็ดก็แบกหามบ่ได้นะพี่น้องบ่คือคนจีนเขาค้าขายนะพี่น้อง เขามีธุรกิจเฮ็ดนะพี่น้องนะเขาก็สามารถเฮ็ดงาน เบาๆได้นะครับ แต่คนไทยเราโดยเฉพาะคนอีสานนะครับ อาชีพ ส่วนมากก็กรรมกรนั่นแหละครับเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ชาวไร่ชาวนานะครับ ไถรถก็บ่ได้หยังก็บ่ได้นะครับย่างนำ ก้นงัวก้นควายก็บ่ทันแล้วพี่น้องนะ อายุหลาย คนจีนเขาก็นั่งในร้านนะครับเนาะเห็นเขา มาทำมาค้าขายอยู่บ้านเรานะครับ แต่ส่วนมากนี่คนไทยเชื้อสายจีนเขาจะเป็นเจ้าของประเทศไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าที่ทางมีแต่คนจีนนะครับเนาะเชื้อสายจีนนั่นแหละคนไทยเชื้อสายจีนนั่นแหละ ที่เขาเต็มอยู่นะครับคนไทยเรา หรือว่าคนอีสานนะครับ ได้ไปอาศัยเขาอยู่ซุมื้อนี้นะครับเป็นลูกน้องนะครับเป็นลูกน้อง นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้นะครับ ซอยอยู่ซอยดันกันไปนะครับ ผมไปเฮ็ดงานจั่งซี้เบิดมื้อเนี่ยเบิ่งคลิปให้หมู่แหน่นะครับ ลงคลิปเจ้าของแหน่ถ่ายคลิปจั่งซี้แหละครับเบิดมื้อ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ปั่นเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิกลับบ้านนะครับ พี่น้องที่อยู่กรุงเทพลูกหลานที่อยู่กรุงเทพครับระวัง นะระวังในระหว่างเดินทางนะครับเนาะอันตรายนะพี่น้องรถมันหลาย แต่ก่อนผมก็เคยอยู่กรุงเทพนะครับเนาะเฮ็ดงานกรุงเทพหลายปีครับ แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเฮ็ดโรงน้ำอยู่บ้านนะครับพี่น้อง ก็พออยู่พอกินครับเนาะปลูกต้นยางนาต้นไม้นะครับหลายอยู่ผมปลูกนะครับ 2,900 กว่าต้นนะครับพี่น้อง ปีนี้สิทำกินเห็ดเพาะอยู่แล้วครับปีนี้ ตายเห็ดละโงกบ่ทันได้ออกนะครับ ของไก่หยอดเชื้อเห็ดอยู่แต่ว่าบ่ทันเห็ดออกนะครับ เพราะว่าบ่มีเชื้อเห็ดบ่มีเห็ดขึ้นมาเฮ็ดเชื้อนะพี่น้อง ใช้ขากล้องอัจฉริยะนะพี่น้องนะ หมุนตามเนี่ยจักหน่อยนะครับ ลำบากเนี่ยจักหน่อย นี่น้ำขนาด 600 ซีซีนะครับพี่น้อง มื้อนึงนี่เฮ็ดได้อยู่ประมาณ 300 นะครับ เอาตีไป 300 แพ็คก็แล้วกันเนาะ บ่พอส่งนะครับ มื้อละ 300 ถ้ามื้อใดมีงานขาวดำ มื้อใดมีงานบุญนะครับ มื้อนั้นก็คือบ่ทันแน่นอนนะครับ คนสั่งน้ำก็ต้องจองครับพี่น้อง สิมาสั่งเอาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ เพราะว่าผมเฮ็ดบ่ทันนะครับ อันนิดๆ น้อยๆ ก็พอได้แค่ 30 40 แพ็ค แต่เป็น 100 200 นี่บ่ได้นะพี่น้อง ต้องจองล่วงหน้าเลยนะพี่น้อง จั่งสิได้ เพราะว่าอุปกรณ์เฮาเนี่ย ขวดเฮาสั่งโรงงานอื่นนะครับ เฮาบ่ได้มีโรงงานต่อขวดเองนะพี่น้อง ต้นทุนเฮาก็เลยสูงนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีโรงงานต่อขวดเองเนี่ยอยู่รอด นะครับ อย่างสวยเลยครับ ฝนมาแต่หัวปีแน่นะครับ ปีนี้นะครับ ประมาณเดือนเมษาเนาะ อาจจะได้เก็บเห็ดเผาะนะครับเนาะ สำหรับ EP นี้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง เจอกัน EP หน้ากันแล้วกันนะครับเนาะ ขอทำงานก่อนจักหน้อยนะครับ สู้ๆ นะครับเด้อ ขอบคุณครับ